สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง กิจการแทนคุณแผ่นดิน ของโรงเรียนวัดกำแพงแสนสว่างวิทยาคารครับ
โรงเรียนวัดกำแพงแสนสว่างวิทยาคาร ตั้งอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ เก้า ตำบลห้วยหมอนทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐม เขต หนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยี ใช้ชีวิตแบบพอเพียง และห่วงใยใส่ใจเด็กนักเรียน กิจกรรมแทนคุณแผ่นดิน กิจกรรมแทนคุณแผ่นดิน มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนทุกคนทำความดี โดยตอบแทนคุณแผ่นดิน
กิจกรรมแทนคุณแผ่นดิน ช่วยให้หนูมีจิตอาสาชอบช่วยเหลือผู้คนค่ะ
สอง เพื่อให้นักเรียนทุกคนรู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม
กิจกรรมแทนคุณแผ่นดิน สอนให้เรามีความรับผิดชอบครับ พวกเราทุกคนร่วมมือกันอาสาดูแลความสะอาดของโรงเรียนทำให้โรงเรียนของเราน่าอยู่มากขึ้นครับ
จุดเริ่มต้นของกิจกรรมแทนคุณแผ่นดิน เกิดจากนักเรียนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน มีพฤติกรรมติดการเล่นโทรศัพท์มือถือ ไม่มีจิตอาสา ขาดความรับผิดชอบ โรงเรียนวัดกำแพงแสนจึงจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน รู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม มีจิตอาสา รู้จักเสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ ใช้สติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทน กิจกรรมแทนคุณแผ่นดิน มีขั้นตอนการดำเนินงาน โดยแบ่งนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน้าที่รับผิดชอบบริเวณโรงเรียน โดยใช้กิจกรรมแทนคุณแผ่นดิน ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง รับผิดชอบบริเวณห้องเรียนและถนนหน้าอาคาร ป หนึ่ง ก พิเศษ สอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง รับผิดชอบบริเวณห้องเรียน ห้องประชุมรวมใจ ห้องสมุด และระเบียงหน้าอาคารเรียน ป หนึ่ง ก พิเศษ สาม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม รับผิดชอบบริเวณห้องเรียน และหน้าอาคาร สปช จุดหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า สี่ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ รับผิดชอบบริเวณห้องเรียน และบริเวณหลังอาคารเรียน ป หนึ่ง ก พิเศษ ห้า นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า รับผิดชอบบริเวณห้องเรียน และบริเวณห้องน้ำหลังอาคารเรียน สปช จุดหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า หก นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รับผิดชอบบริเวณห้องเรียน สนามเด็กเล่น และบริเวณหน้าคอนโดเก็บกระดูก โดยยึดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการจัดกิจกรรม คือ สังคหวัตถุสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้คน ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อ เกื้อกูล ประกอบด้วย สี่ ประการ คือ หนึ่ง ทาน คือการให้ การเสียสละ หรือการเอื้อเฟื้อแบ่งปันแก่บุคคลอื่น สอง ปิยวาจา คือ การพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ สาม อัตถจริยา คือ การประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ รู้จักการเสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว บำเพ็ญประโยชน์ และการช่วยเหลือผู้อื่น สี่ สมานัตตา คือ การเป็นผู้มีความสม่ำเสมอ หรือมีความประพฤติเสมอต้น เสมอปลาย จากการดำเนินกิจกรรม แทนคุณแผ่นดิน ตลอดระยะเวลาการจัดกิจกรรม ทุกวันก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้า และกลางวันก่อนเข้าเรียนภาคบ่าย นักเรียนทุกคนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง โดยตอบแทนคุณแผ่นดิน รู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม สังเกตได้จากขณะปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และสามารถดูแลเขตรับผิดชอบของตนได้อย่างดีเยี่ยม เสร็จก่อนเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวัน แสดงให้เห็นว่าการจัดกิจกรรมส่งเสริมนักเรียนด้านจิตอาสา ความรับผิดชอบ บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ส่งผลให้นักเรียนในโรงเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง นักเรียนทุกคนทำความดี โดยตอบแทนคุณแผ่นดิน